สันมันกะ มาเฮาก็บ่เห็นมันนี่ โอ้ มีคนเอาไปแล้วหมาเฮานะ อยู่บ้านก็บ่เห็น มาพี้ก็บ่เห็น มันบ่เคยไปนะหมาเฮานะ เห็นไม่สามโตหมาเฮานะ มันแล่นมาเทงเฮาแล้วหมานะ เฮามาแต่ป่านะ เห็นหมาตัวเดียว อยู่บ้านก็บ่เห็นเลย หมามันบ่เคยไปนะหมานะ มันบ่เคยไปเสื้อหมานะ จุลามันอยู่เทงนี่ กันเมือก็เมือบ้านโลดหมานะ เห็นไม่สามโตเลย นี่คนเอาไปแล้ว สบายดี มื้อนี้กะเฮากะสิมาไฮ่มาสวนนะ มาไฮ่มาสวนเฮากะถือเฮากะสิเฮ็ดส้มหมูได้ ส้มหมูป่าเฮาได้กับหัวหน้าดอนแต่มื้อก่อนนะ มื้อนี้เฮากะสิมาเฮ็ดส้มหมูนะ นี่กะค่ำละ เพิ่นกะมา เฮากะมาแต่ป่าขึ้นว่านก็บ่เห็น เห็นหมาตัวเดียวหนึ่ง อยู่บ้านก็บ่เห็น จะไปทางใดหมาเฮากะ ยังเห็นหมาตัวเดียวหนึ่งนะ เนี่ย มันมากับแวะเทเขานี่มันมานะ ส้มหมูก็ห่อๆ ข้างในได้ ฉันมันเป็นส้มมัน ฉันหมูป่า ยากหนังมา ตัวเองก็สิค้ำเลย แต่สันมันชิ้นขาวได้ ซีมไหน เอาสิปิ้งกินแน่สันมันกะ ไอ้ส้มแน่ ตัวแม่แดงนี่ก็ เตือนกับคำอะไรต้องใช้ใต้ไพ่แล้วมันนี่ คำมันสิเป็นหุงไหนเอาเฮ็ดไหน กลับมาเสียงนกฮ้องเซลนะ สัตว์มันก็หลายเติบได้ซีนมันก็ ตัวนี้เขาสีปิงได้ตัวนี้ ซอยปิง เชิญ ชม เอาซอยเอาใช้ชมกะหนังมันนะ มันนี่เม็ดสามตัวเลยหมาเฮานะ เห็นตัวเดียวนี่ ปีชั่วโมงกินข้าวซะก่อน หั่งคั้นส้มต่อ สุกแล้วนะ หักสิออกมากิน โอ้ แฮมข้างในเด้ มันหมูกะ ฝนก็ตกละ วันนี้ครับมาตำหกเทพนะ ตำหกเทพซะก่อนนะ ส้มเฮาก็ เฮาบ่ได้คั้น เฮาตำเอาได้ มันเป็นไว แต่เฮาตำมื้อเช้าเฮาได้กินแล้วนะ เฮาส้มเฮานะ เฮาต้องเอ็ดหลายคืน เฮาเอ็ดเอาคืนเดียว เกลือเฮาเสิร์ฟมาหลายแล้วนะ เสิร์ฟเกลือเสิร์ฟโน เฮาเอ็ดส้มแล้วก่อนเฮายังกินข้าวนะ โอ้ เฮาขึ้นฮอดหมาเฮาได้ หมาเฮาบ่เห็นหมาเฮา เฮ้ย เสียเลย หมาสามโตบ่เห็นจักโตโลด ยังเหลือตัวเดียว ยังเหลือตัวแม่แดงนะ ก่อนหมาเฮาละตะป่ากะ ตัวมันเล่นเฮาเทงนี่หมานะ มันบ่ได้เมือบ้านเฮาเด้หมานะ มื้อวานนั้นก็ เมื่อคืนนี้มันทำเมื่อผัดเจ๊แจ้งเลย ฮอดไฮ่เฮานี่กะถือว่า 4 โมงเลย ที่เมือฮอดบ้านก็แจ้ง 5 โมง เมือฮอดบ้าน คืนวาน มันนี่เขาไปซื้อข้าวก่อน ไปซื้อข้าวเริ่มเป็นไว กับขึ้นป้าก็นอน ฝนตกเด้ ขึ้นป้านะ คันหมู่บ้านละ มันเต็ง อยู่เทงนี่โลด บ้านมันบ่เคยไปได้มาอะไรมีแต่นอนอยู่เฮิดหั่น วันนี้เขามาห่อนะ เอาเลย วันนี้เขามาห่อ เอาเอ็ดห่อใหญ่นะ เห็นครบดีเหรอ โอ้เอาส้มแล้วไหม ฮะ เห็นครบดีคนนี้ เห็นครบดีเลย โอ้ยห่อส้มห่อนี้ก่อน มันอยู่แคมเทงคนนี้นะ เห็นครบดีเลย โอ้ยหมาเขากับ ปั๊บ มาเห็นโลดมาตัวเดียวนึง มาเต็งไรมันมาเห่าหมาตัวนี้นะ เห็นครบเดียวแล้วมัน โอ้ยเลี้ยว เอาไปได้ไหม ไปเห็นก่อน มันครบเดียวแปลกอยู่ โอ้ย เอากันเผาได้ กันเผาไปนำเห็นนี่ มันต้องแม่นลายตัวเห็นนี่นะ ครบเดียวนะ โอ้มาคือเทงโลเห็นกัน มาเขาห่อกัน การโดนเนี่ยไปได้ เห็นครบเดียวเลย อันนี้สองห่อ โอ้มาคือโหลด คือแคนเทงคนนี้นะ คือใหญ่เติบเสียงมันนะ มาจะเล่นไปจัก มามันโมเห่าเนี่ยมาแม่แดงไง จูเห่าพัน เฮล่ะ โมเห็นเม็ดล่ะ แล้วเลยยังแต่มาโมเห่า ไล่ทันกับโมเห่ามาแม่นะ ธรรมดามัน ต้องอยู่เทงนี่นะหมาเอานะมันค่อยไปสินะ มันมาหมดกับขึ้นไปป่าไอ้นะ เห็นเม็ดสามโหลดเนาะ เอานอนบ่รับได้แมลงนี่ เราคิดว่ามาอยู่เทพอจะได้ เมื่อปัด สาวๆไปเจ็บท้องมากลางคืนเอา12 โมง มาฮอดบ้านพอดี แจ้งนะฮอดหายใน4 โมงฮอดหายวันนี้นะ มาประเทศเฮามาหายเอาพี่มานะ อย่าหาไปจุบมือนี่มันจุบมือต้องมาแล้ว ต้องเห็นแม่นอ่อนเห็นนะ ไปตองกัน เอากันเผาได้ เข้ากันมายังกินเขานะ ไปซื้อเห็ดก่อน ตีสี่ห่อส้มเฮานี่ มีแต่ห่อใหญ่เนี่ยสี่ห่อนะพาเฮฟซีทุกคนให้ได้กินส้มหมูป่าสันมันสันส้มหมูป่า แม่นสันมันนะสันส้มหมูป่า วันนี้ครับนำเห็นก่อนนำเห็นก่อนจะมากินข้าวนะ นำเห็นครบเดียวเด้ มาไปก่อนเลย โอ้ย ยังเหลือมาตัวเดียวนี่ มันไม่ได้มานะเสียงตามดู มันออกมาเซอร์นะ โอ้ย โห มาแล้วเลยมาเสียงตามนะ เล่นอะไรไปละ โอ้มันหกนะ โอ้ยมันหกอีหลีนี่ พอเห็นจากตามัน อ้าโต ตึบช่องหาจะไม่เห็นมัน มันหกอีหลีนี่ หาส่องจะไม่เห็นมันนะ ความหกของมันนะ แล้วบัดนี้ มันอยู่เล่าไหนเล่าถึงหัวเทงคนนี้ได้ มันครบเดียวนี่นะ เต็มเลสออกมานี่ แต่ของแอลมันมาเนี่ย มันหก บ่เห็นมันนี่ เห็นได้เสียตามัน จุ๊บจุ๊บไปไปไป มาตัวเดียวก็มันมาเห่าเลย มันไม่คูเด้หมานะ มันไล่กับบ่เห่าหมานะ เฮ้ยเห็นกับบ่ออกมาเชื่อ พอเห็นจากตามัน อันนี้ก็มากอีกเข้านะ มาสวดซีนก่อน มาตัวเดียวหมดเลยนะเชื่อโลดเห็นกะ มันไม่คูเด้ มาเห่ามานะ มันครบ เธอก็เห่าเธอก็บ่เห่า ฝนก็ตกมาละ กินข้าว เฮงนี่โดน ถือว่าซอยแล้วนะซีนหมูกัน แจ่วก็ตำแล้วละ นี่มามีติบเข้าเลยเราต้องช่วยสอบนี่ มาชีทุกคนมากินข้าวกัน ข้าวชิ้นหมู ชิ้นปูหมูป่าชันมัน หาปิ้งกินนี่นะ แต่หากินข้าวกับ หาขึ้นฮอดมาเฮาได้เงาเงาเลย มาเฮา บ่เห็นชามตูเลย ไม่ดำตู เม็ดชามเลย ถ้าเฮาไม่ได้มามันหากินเฮาจะ กินได้หมาเฮานะ มันเป็นไรเนี่ยแต่หมู่แต่เธอเนี่ย น้อยเทิมบ่ได้เฮาหลายเนาะ ส่วนหลายได้ โอ้มื้ออื่นกลับมา ทิ้งเฮาภายในมานะ มีคนเอาไปบ่ กินชิ้นหมูแน่คือฮอดมาแน่ หลายในคุณฮอดได้ บ่ได้จักนอนหลับอยู่มื้อแลงนี่ ฝนก็ตกบาดนี้ ทั้งลมทั้งฝนบาดนี้